เรากำลังเดินทางไปที่เกาะมัดสุมนะคะ ซึ่งไม่ไกลจากเกาะสมุยเลยค่ะ ใช้การเดินทางโดยทางเรือเท่านั้นค่ะ เกาะมัดสุมค่ะ คือเกาะที่เต็มไปด้วยหมูมากมายค่ะ และนี่คือไฮไลท์ของเกาะนี้นะคะ ที่ทุกคนต้องมาให้อาหารหมู แล้วก็ถ่ายรูปกับหมูค่ะ เราใช้เวลาที่เกาะนี้ไม่นานนะคะ เพราะเราเช่าเรือมาแค่สี่ชั่วโมง เราจึงออกมาว่ายน้ำเล่น แล้วก็เดินทางกลับที่พักค่ะ สำหรับทริปของเราก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ สำหรับการเดินทางรอบเกาะ สี่เกาะในประเทศไทยในภาคใต้นะคะ ซึ่งเราใช้เวลาตลอดระยะเวลา สอง สัปดาห์ค่ะ อยากบอกว่าคุ้มค่าแก่การกลับมาเยือนเมืองไทยเลยค่ะ ทุกครั้งที่ได้ออกเดินทาง เราบอกกับตัวเองเสมอว่าทุกการเดินทางคือการค้นพบสิ่งใหม่ๆ และการค้นพบความสุขด้วยตัวเองค่ะ ความสุขของแต่ละคนย่อมแตกต่างกันออกไป และความสุขของเรานั้นคือการได้ออกไปเจอสิ่งใหม่ๆ พบเจอผู้คนและเส้นทางใหม่ๆ ในการค้นหาตัวเองค่ะ ทริปนี้ต้องขอบคุณเพื่อนสาวที่เดินทางไปด้วยกันทุกหนทุกแห่ง พร้อมกับเก็บความประทับใจและความสุขในทริปนี้ค่ะ แน่นอนว่าการเดินทางย่อมไม่มีที่สิ้นสุด แล้วเจอกันใหม่ กับการท่องเที่ยวครั้งต่อไปค่ะ